ไทฟุนปะทะซุปเปอร์บอน หลังผู้ท้าชิงเจ็บขอถอนตัว ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท มีอันต้องเปลี่ยนคู่ชกในช่วงโค้งสุดท้าย ปะทะไทฟุน ออสแคน ที่มาเสียบแทนผู้ท้าชิงอย่าง ชิงกิส อัลลาซอฟ ซึ่งถอนชกเพราะอาการบาดเจ็บในศึก ONE Fight Night ทู ที่จะถ่ายทอดสดในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทย เดิมทีซุปเปอร์บอนมีคิวลงป้องกันตำแหน่งกับแชมป์คิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นเฟเธอร์เวท ชิงกิส อัลลาซอฟ แต่ฝ่ายหลังได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อม จึงจำเป็นต้องถอนตัวกระทันหัน ส้มจึงหล่นใส่ไทฟุนออสแคน นักชกหมัดหนักจากตุรกีที่เดิมทีถูกประกบคู่กับมารัตกริออเลียนในรายการเดียวกัน โดยมาเสียบแทนในฐานะผู้ท้าชิงอันดับ ห้า ของแรงกิ้งรุ่นนี้ เท่ากับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ซุปเปอร์บอนมีลุ้นกำจัดอีกหนึ่งตัวท็อปของแรงกิ้งให้เกลี้ยงแผง หากไม่นับซิงกิสที่ถอนตัวไป ขณะที่มารัตก็ได้คู่ชกใหม่เป็นจามานยูซูพอร์ตนักมวยจอมแกร่งจากตุรกีที่กล้าหาญชันชัยเข้ามาขัดตาทัพชกกับมารัตซึ่งนั่งแท่นเป็นตัวพ่อคิกบ็อกซิ่งอันดับหนึ่งของโลก โดยมีเวลาเตรียมตัวหนึ่งสัปดาห์ก่อนขึ้นชกเท่านั้น แฟนๆสามารถติดตามการถ่ายทอดสดศึก ONE Fight Night ทู วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทาง watch dot one f c dot com YouTube ONEChampionship เอ เอส Play เฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส เริ่มคู่แรกเวลา เจ็ดนาฬิกา และทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ชมย้อนหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้ยังสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามได้ทาง ทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท เอส จี